นั่งเป็นบ่นั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง หลับตาลงไป หลับตาลงไปเบาๆ ตัดอารมณ์ภายนอก เบิ่งแต่ลมหายใจเข้าเบิ่งลมหายใจออก หรือพูดเข้าโท ออก พูดเข้าโทออกสติดีแล้วก็เอาแต่ลมก็ได้ <coughs> เบิ่งแต่ลมก็ได้ ตั้งใจ เป็นมือพิเศษ ซึ่งพอเพียร พร้อมลูก พร้อมเต้า ในอาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มา สวดปริตะมงคล เพื่อ ให้เป็นสิริให้เป็นมงคล โดยเฉพาะ สร้างบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ เอ่อโดยเฉพาะนี่ก็บ้านใหญ่บ้านโต ว่าเป็นบ้านของลูกว่าซั่น บ้านของเจ้าของก็เฮ็ดแล้วไปแล้วก็บ่ทอหลังนี้ หลังนี้ยังใหญ่ยังโตเข้าไปอีก เบิ่งไม้แล้วโอ้ มีแต่ไม้เนื้อแข็ง เอ่อ ไม้เนื้อแข็งนี่ หลวงปู่ใหญ่ เน้นอยู่เสมอ เอ่อไม้นี่เป็นบ้านของเทวดา เพราะฉะนั้นก่อนจะอยู่ก่อนจะขึ้นบ้านอยู่ ก็ต้อง มีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เอ่อก็คือสวดปริตะมงคล <coughs> สวดปริตะมงคลซึ่งชาวบ้านเฮานิยม เพราะว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็จังเฮ็ดเอาไว้รักษาเอาไว้ทำเอาไว้ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำอยู่ต่อไปออกตนญาติโยมลูกเต้าหลานเหลน เกิดไม่ใหญ่รุ่น ก็บ่รู้จักพิธีกรรม ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการสร้างบ้านนี่ล่ะ สร้างบ้านนี่สถานที่ จักว่าอันใดตอนใดหันแน่ โดยเฉพาะทางบ้านเฮาภาคเฮานี่ บ่นิยม ปลูกบ้านใส่ หัวขี้ปวก หรือว่าโพ้นปวก อีกอย่างหนึ่งก็ บ่ได้ปลูกบ้านใส่ศพ วันเผาศพ วันฝังศพของคน อันนี้ ค่านิยมกันรู้จักว่ามีศพอยู่หันปลูกบ้านใส่ก็บ่ได้ ถือว่าเป็นเสนียดจันไรเป็นตัว เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่มีตาทิพย์ บ่มีตาทิพย์ว่าสถานที่เฮาปลูกนี้ สิมีศพหรือบ่มีศพ คันสิตามหลักเหตุผลหรือตามหลักธรรม เหยียบไปวันใดก็มีศพอยู่วันหัน แย่ไปเข็มลงวันใดก็ถือศพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศพเจ้าของ เที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเจ็บเที่ยวตายจักเท่าไรภพจักเท่าไรชาติ จักเท่าไรกัป จักเท่าไรกันจนนับก็ได้ เกิดดูปานนั้นเด้คนเฮา เพราะว่าพระพุทธเจ้า เข้าสู่ปรินิพพานเมื่อเป็นหน่อยๆพระองค์ ได้รับ บทพระสูตรนะโมเมสัพพพุทธานัง อุปปันนานังมเหสินังตัณหังกะโลมหาวีโลเวทังกโสยะโสมหาวีโล ในอันนี้เมื่อเป็นหน่อยๆพระองค์ซื่อของพระพุทธเจ้านี่ จนว่ามาฮอดสมัยใหม่นี่ก็มี <coughs> กะกุสันโธโกนาคัมมโน กัสสโปโคตโมอริยเมตไตโย ยังสองพระองค์เด้ โคตโมพระสมณะโคดมอริยเมตไตโย ยังพระอริย เมตไต ศาสนาของพระสมณะโคดมเนี่ยก็แค่ห้าพันปี ของพระอริยเมตไตรนี่โดน พระอริยเมตไตร หลักพระพุทธศาสนามีอยู่แต่ว่าคนบ่ประพฤตินำทำตามบ่เห็นนำทำตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าก็แปลว่าหลักพระพุทธศาสนาหมดไป หลักพระพุทธศาสนาหมดไปก็เพราะคนบ่เห็นนำทำตามตั้งแต่เคิงพระพุทธศาสนาแค่นี้ขอนมานิดหน่อย ขันธุมระห้าพันปีนี่ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย เกิดมากก็เพราะอะไรเหตุการณ์ก็เป็นทั้งสี่แล้ว วัฒนธรรมต่างๆเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป วัฒนธรรมต่างๆก็เปลี่ยนไปกับการประพฤติปฏิบัติตามหลัก พระพุทธศาสนาก็แปลว่าเริ่มหมดไปหมดไปซะแล้ว ความเคารพนบนอบความกราบไหว้ ความนับถือพ่อแม่ความนับถือผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ก่อนนี่หน้าเบิ่ง สมัยซุมื้อนี่บ่รู้จักกราบจักไหว้ เด็กน้อยไปโรงเรียนก็ไหว้ครูก็บ่เป็นเด้ สวดมนต์ไหว้พระก็บ่มีซ้ำ นั่น หมดไปหมดไปเพราะฉะนั้น ลูกเต้าหลานเหลนสมัยใหม่ซุมื้อนี้ เว้ายาก เว้ายากเห็นบ่ข่าวข่าวสมัยหูกว้างตาไกลที่ซุมื้อนี้ ฆ่ากันตีกันทะเลาะกันอยู่วันใดกันนำมาให้ได้เห็นได้ฮู้หมด ปล้นจี้ต่างๆนานาก็ให้ฮู้เห็นหมดทำคุณงามความดี ไปเลยบ่เคยเห็น เออกันเฮ็ดคุณงามความดีบ่บ่อาศัยออกออกแสดงออกมา นี่ก็แปลว่าปิดความดีปิดของจริงเอาไว้ นี่เพราะฉะนั้นเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนานี่ก็ยังพอใครแน่เด้ เออสังคมก็มีอยู่อย่างว่าท่านแก่ กันสังคมในเมืองใหญ่ๆคนหลายๆข้าราชการหลายๆอีหยังหลายๆเจ้าหน้าที่หลายๆ โอ้ยมีปัญหา เงินน้ำทอง ทุกข์น้ำอยากได้อยากดีทุกข์น้ำอยากห่างอยากมีทุกข์น้ำอยากได้เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นัตถิตัณหาสมานาที่แม่น้ำเสมอด้วยกิเลสตัณหาบ่มี ยังปรุงยังแต่งยังนึกยังคิดไปยังอยากได้เท่าใด บ่มีวันสิ้นสุด นี่ เพราะฉะนั้นขันเขานั่งสมาธิภาวนาก็สิลดหย่อนผ่อนผันความอยาก จิตใจก็สิเกิดสติปัญญาหูจักบาปหูจักบุญ หูจักดีหูจักชั่ว นี่ ยังได้เด่นนักละไปวันใดไปสวดวันใดไปงานวันใดก็คือว่าให้ถิ่ม การนั่งสมาธิภาวนา โดยเฉพาะสร้างบ้านหลังนี้ เออสร้างบ้านหลังนี้ก็ว่าเป็นว่า เมื่อหน่อยๆเนี่ย อันตามชนบทบ้านเฮา มีเฮียนมีซ่านมีบ้านมีซองใหญ่โตไปนี่ก็โอ้ยอันนี้ก็สิว่ามันสิเป็นสิบล้านไปสิ เออ <coughs> เมืองใหม่เมืองโลอันนี้แต่ยังเก่งๆยังใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดบุญบ้านอีกประการหนึ่งก็คือเฮาสิได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เอ่อให้เจ้าที่เจ้าภูมิโดยเฉพาะศิลากซากศพพวกจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ไปเกิดแล้วก็ดีบ่มีปัญหาแต่จิตวิญญาณสร้างบาปสร้างกรรมหลายเพราะท่านได้ไปเกิดก็ต้องค่อยบุญค่อยกุศลจาก ขู่จากคนพี่น้องก็ตามบ่เป็นพี่น้องก็ตามแหละ เอ่อเพราะฉะนั้นเขาได้เฮ็ดได้ทำก็มี ผลส่วนนี้คือกัน โดยเฉพาะไม้ก็คือกันล่ะ บางแห่งบ่ได้มีพิธีทางพระพุทธศาสนา เมื่อเวลาไปอยู่ไปเศร้าแล้ว เกิดเสียงบ่ดีเสียงปุ๊กปุ๊กปักปักเสานั่นเสานี่ดัง อยู่ซื่อๆก็ดังตึ้งตึ้งตั้งตั้ง มันว่าคือเสียงอีหยังนี่มันว่าน่ะ นั่นแหละพวกปีศาจนางไม้ขอส่วนบุญส่วนกุศลตัว เพราะฉะนั้นจึงมีพิธีค่านิยม ประเพณีของคนภาคเฮาหรือคนใดก็ตามแต่โดยเฉพาะคนไทย ผู้ที่เน้นหนักในคุณศีลคุณธรรมก็ถิ่มบ่ได้การทำบุญอุทิศหา หาเจ้ากรรมเจ้าเวรหาแนวนั้นแนวนี้อันใดบ่ได้จำเพาะเจาะจง เมื่อเวลาเพิ่นให้ศีลให้พรเฮาก็น้อมจิตน้อมใจใส่ตัว ระลึกถึงส่วนบุญส่วนกุศลได้ปฏิบัติมานี่ขอให้เจ้าที่เจ้าภูมิก็ดี จิตวิญญาณทั้งหลายกับปวงก็ดี อากาศก็ดี เทวดาน้ำอากาศเทวดาน้ำต้นไม้ภูเขาเล่ากาลุกขมูลเทวดาเอียงเทวดาก็ ไปหลายอันหลายอย่างเลย นี่ คิด ตัวนี้เมื่อเวลาเขาได้ปฏิบัติแล้วก็คือเขามีบุญ พระเจ้าพระ สงฆ์เพิ่นก็มีบุญอยู่แล้วเพิ่นก็เพิ่มให้เขาก็เพิ่มให้ ให้เขาเพิ่มบุญก็ไปอีกกันตัว แต่เขาอยากส่งไปให้อาศัยแต่พระสงฆ์ มันก็บ่ถึงแล้ว ผู้เฮ็ดสร้างบ้านอยู่ผู้ที่อยู่ผู้ที่เศร้าจังซี่ บ่มีบุญบ่ได้อุทิศส่วนบุญ นี่อาศัยแต่พระสงฆ์อย่างเดียวถึงอยู่เห็นว่าสมบูรณ์แบบ เฮาต้องมีอีกเพราะเฮาสิอยู่นี้ เพราะที่ต้องการความสุขความเจริญ ทำมาหาเลี้ยงชีพทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดทั้งธาตุทั้งสังขารนี่อยู่ด้วยความสะดวกสบายบ่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ป้องกันสิ่งเหล่านี้คือกันนั่นแหละ การเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล โดยเฉพาะการนั่งสมาธิภาวนาเฮ็ดสู่มืออุทิศสู่มือเฮ็ดสู่มืออุทิศสู่มือนั่งแล้วก็อุทิศส่วนการประพฤติปฏิบัติมือนี้ ขออุทิศให้เจ้ากรรมเจ้าเวรขออุทิศให้เทวดาอารักษ์ขออุทิศให้จิตวิญญาณที่ยังเวียนว่ายตายเกิดถูกจำนองจองจำอยู่ในบริเวณหมู่นี้หรือ อยู่ที่ไหนก็ตามแต่ถ้ารับทราบด้วยการทำบุญคราวนี้ก็จงอนุโมทนาเอา นี่หลังจากการนั่งสมาธิ คือว่าอุทิศบุญให้พระเจ้าขอเจ้ากินตะบุญท่านละ พวกเจ้ากรรมใจเวรจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเสียอาศัยพระเจ้าพระสงฆ์อย่างเดียวก็ได้ ต้องเข้าเฮ็ดน้ำสุมือสุมือไปอุทิศให้สุมือสุมือไปก็เป็นการซักฟอกจิตใจเป็นต้นเป็นการซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาด นี่ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจกับจิตใจก็สะอาดก็มีความสุขแต่จิตใจบ่สะอาดก็บ่มีความสุขจิตใจบ่มีบุญเฮาสิเอาหยังส่งไปให้ บ่มีแนวส่งไปให้ก็คือเก่าเจ้ากรรมนายเวรก็คือเจ้ากรรมนายเวรก็นั่งจำนั่งจำน้อง จองจำจองกรรมจองเวรกันอยู่ทุกท่าน นี่เพราะฉะนั้นจึงให้เน้นหนักการปฏิบัติจุดนี้ มันสำคัญสำคัญวันศีลวันพระโอ้ยยากว่าได้ไปวัดไปว่าห้องพระจังซี่ก็มาลูกหลานแต่คนแต่คนมันนั่งสมาธิ ไหว้พระย่อๆจังหมู่เกนี่อิมินาสกาเลนะอหังสัมมาสุปฏิปันโน นั่งเข้าไปแค่นั้น นี่ อันเฮาเฮ็ดจุดนี้เฮาสิไปเฮ็ดจุดใดเฮาเฮ็ดซุมื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดมื้อใด อ่า <coughs> พยายามเฮ็ดพยายามทำเข้าไปซั่นแหละ นั่นล่ะการ เฮ็ดบุญบ้านเฮ็ดบุญเฮือนก็ต้องจุดนี้เน้นหนักจุดนี้ อ่าเพราะว่าเฮือนซ่านบ้านซองนี่จักอันใดตอนใดแน่ไม่ก็จักมาจากไสก็ไสแน่ สถานที่ปลูกที่สร้างมื้อนี้ก็จักสิลากซากศพสมัยใดแน่จังซี่แหม เฮ็ดเพื่อไว้มันสิมีบ่มีก็ตามแต่เฮาเพื่อความสบายใจ ท่านได้เฮ็ดได้ทำได้จังซี่เฮาก็มีความสบายใจโอ้ได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา สวดปริตตมงคลเป็นสิริมงคลแล้วเฮาก็สบายใจนี่เพราะฉะนั้นจุดนี้ให้พยายามในฐานะมื้อนี้ เฮาก็อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูปหลายวัดหลายว่าเป็นจิตใจเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลด้วยอำนาจบุญกุศลเฮาได้เฮ็ดได้ทำนี้อำนาจบุญกุศลของพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติมา ก็จง <coughs> มาดลบันดาลจงมาร่วมกันเป็นกองบุญจงปกป้องจงปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใด ก็จงสำเร็จจงจงสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาโดยเฉพาะในหลักศีลธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงมีดวงตาก็จงมีดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมในภพชาตินี้เถิด